ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ผีไม่เลิกวอลแวร์ชูอาเมนี่แม้เคยโดนชุดขาวปัด สโมสรแมนยูไนเต็ดยังไม่เลิกตื้อโอลิเลียงชาเมนี่มิดฟิลด์เรอัลมาดริดโดยหวังเอามาเป็นกระดูกสันหลังแห่งอนาคต รายงานจากเลกิปว่าปีศาจแดงกำลังมองหากำลังเสริมแดนกลางเพราะการ์ลอสกาซิเมโร่กำลังโรยรา ยากยืนระยะเล่นระดับสูงไปมากกว่าอีกสองซีซั่นขณะที่ลูกหม้อคอบบี้ไมนูก็เตรียมย้ายออกไปนาโปลีตลาดหน้าหนาวนั่นทำให้ชื่อของมิดฟิลด์วัย ยี่สิบห้า ปีก้าวมาอยู่ในสารระบบเพราะถือเป็นแข้งมากศักยภาพที่ฝีเท้าโดดเด่นอเนกประสงค์ทุกบทบาทซีซั่นนี้เล่น สิบห้า นัดรวมทุกรายการน่าเสียดายเบรกทีมชาติที่ผ่านมาถอนตัวจากฝรั่งเศสเพราะเจ็บกล้ามเนื้อหลังเข่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ยูไนเต็ดเล็งมิดฟิลด์เฟรนช์แมนรายนี้เพราะก่อนนั้นยื่นข้อเสนอ เจ็ดสิบเก้าจุดสี่ ล้านปอนด์แล้วยังโดนปฏิเสธ ช่องว่างที่ทีมของรูเบน อโมริมเล็งใช้ให้เป็นประโยชน์คือนักเตะสัญญาเหลือแค่มิถุนายน สองพันยี่สิบแปด แบบไร้การเจรจาขยายข้อผูกมัดเหตุนี้ยูไนเต็ดจึงอยากมีโอกาสเสนอแผนงานให้ตัวแทนรับฟัง ผีแซงหน้าบาซ่าราชันล่าสมิธมิดฟิลด์ดัตคอร์ตออฟไซด์เผยว่าแมนยูไนเต็ดนำหน้าบาร์เซโลนาและเรอัลมาดริดในการคว้าตัวคีสสมิธกองกลางวัย สิบเก้า ปีของอาเซตเอามาแมนยูไนเต็ดมุ่งมั่นที่จะเอาชนะเรอัลมาดริดและบาร์เซโลนาในการเซ็นสัญญากับคีสสมิธซึ่งกำลังก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในนักเตะที่น่าจับตามองอย่างรวดเร็วก่อนตลาดซื้อขายนักเตะช่วงฤดูหนาวสมิธตกเป็นเป้าหมายของเรอัลมาดริดและบาร์เซโลนามาหลายเดือนแล้วโดยราชันชุดขาวให้ความสนใจกองกลางอาเซตเอามาเป็นพิเศษอย่างไรก็ตามทั้งสองสโมสรอาจพลาดการเซ็นสัญญาด้วยน้ำมือแมนยูไนเต็ดคอร์ตออฟไซด์เผยว่าปีศาจแดงยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกเป็นสโมสรเดียวที่ติดต่อกับดาวเตะวัย สิบเก้า ปีและตัวแทนของเขารายงานระบุด้วยว่าทุกคนที่อาเซตรู้ดีว่าสมิธมีแนวโน้มที่จะรับข้อเสนอและตอนนี้พวกเขาก็พร้อมที่จะปล่อยตัวเขาออกไปในราคาที่เหมาะสมในช่วงซัมเมอร์หน้าและคาดว่าจะสามารถบรรลุข้อตกลงได้ในราคาประมาณ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ข้อตกลงกับสมิธอาจเสร็จสิ้นในเดือนมกราคมและจะเสร็จสิ้นในช่วงซัมเมอร์คาดการณ์ว่าจะมีการตกลงซื้อขายนักเตะในเดือนมกราคมโดยแนวทางที่ดีที่สุดคือให้สมิธอยู่กับอาเซตไปจนจบฤดูกาลซึ่งถือว่าเป็นที่ยอมรับได้สำหรับเรอัลมาดริดหรือบาร์เซโลนาแต่หากสโมสรใดสโมสรหนึ่งต้องการเซ็นสัญญากับเขาจำเป็นต้องมีการดำเนินการในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าเนื่องจากแมนยูไนเต็ดกำลังวางแผนล่วงหน้าน่าสนใจมากที่จะได้เห็นว่าสโมสรอื่นๆจะเดินตามรอยแมนยูไนเต็ดหรือไม่และหากบาร์เซโลนาเป็นหนึ่งในนั้นพวกเขาก็จะมีโอกาสสูงที่จะเซ็นสัญญากับเขาในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา มีรายงานว่าสมิธเป็นแฟนตัวยงของสโมสรจากแคว้นกาตาลันดังนั้นจึงเป็นไปได้ว่าเขาต้องการย้ายไปเล่นในถิ่นคัมป์นูเหนือทีมอื่นๆรวมถึงเรอัลมาดริดด้วย ผีไร้คิวเตะวันเสาร์อีกสองเดือนเพราะคิวทองสโมสรแมนยูไนเต็ดยังส่งอิทธิพลต่อแฟนบอลทั่วโลกแม้ผลงานช่วงหลังตกต่ำพิจารณาจากการประกาศโปรแกรมแข่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แปด สัปดาห์จากนี้ถูกโยกไปลงในเกมถ่ายทอดสดผ่านโทรทัศน์ฐานะคู่ชูโรงทั้งหมดรายงานจาก บี บี ซี Sport ว่าเมื่อพ้นเบรกทีมชาติทาง รายงานจาก บี บี ซี Sport ว่าเมื่อพ้นเบรกทีมชาติพฤศจิกายน ทางยูไนเต็ดไม่ได้เล่นเกมวันเสาร์ไปอีก สิบ แมตช์เดย์พรีเมียร์ลีกด้วยเหตุผลหลายประการ เรื่องแรกคือเพราะแบ่งคิวให้ เอฟ เอ คัพอังกฤษรอบ สาม ระหว่าง สิบถึงสิบเอ็ด มกราคม สองพันยี่สิบหก เรื่องต่อมาคือทีมของเฮดโค้ชรูเบน อโมริม ถูกเครือข่ายถ่ายทอดสดจิ้มให้ลงหวดคืนวันจันทร์ สาม ครั้ง แข่งวันอาทิตย์ สาม ครั้ง แข่งกลางสัปดาห์ สาม ครั้ง และคืนวันศุกร์ หนึ่ง ครั้ง โดยในปฏิทินแข่งขันนี้มีเตะเนิ่นๆด้วยเหตุผลการรักษาความปลอดภัย และเอื้อต่อเวลาถ่ายทอดสดภาคพื้นเอเชีย ทวีปอเมริกาเหนือและใต้ เริ่มจากพบคริสตัลพาเลซ สิบสองนาฬิกาวันอาทิตย์ส่งท้ายเดือนพฤศจิกายน และประเดิมศักราชใหม่ สองพันยี่สิบหก เยือนลีดวันอาทิตย์ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที แมตช์วันเสาร์ล่าสุดของปีศาจแดงคือเสมอท็อตแนมฮอสเปอร์ สองต่อสอง เมื่อ แปด พฤศจิกายน ส่วนตามปฏิทินเกมวันเสาร์ต่อไปอย่างเร็วสุด ส่วนตามปฏิทินเกมวันเสาร์ต่อไปอย่างเร็วสุดคือพบแมนซิตี้ สิบเจ็ด มกราคม สองพันยี่สิบหก แต่ก็อาจถูกโยกเล่นวันอาทิตย์ด้วยเหตุผลทางการถ่ายทอดสดรอประกาศทางการ ต่อไปนี้คือเหตุผลที่ยูไนเต็ดไม่ได้เล่นวันเสาร์ไปอีก สอง เดือนเป็นอย่างน้อย ถูกเลือกเป็นคู่ถ่ายทอดสดคืนวันจันทร์ของแมตช์เดย์นั้นๆ สามหนเนื่องจากไร้โปรแกรมชิงแชมป์สโมสรยุโรป ทริปเยือนคริสตัลพาเลซและลีดเดิมถูกวางให้ถ่ายทอดสดเครือข่าย ที เอ็น ที Sport คู่แรกวันเสาร์แต่เนื่องจากพาเลซต้องไปเตะคอนเฟอเรนซ์ลีกในวันพฤหัสพบสตาร์บุก ซึ่งตามกฎต้องมีเวลาพักระหว่างเกมตั้งแต่ หกสิบ ชั่วโมง นั่นทำให้เกมที่เซลเฮิร์ตปาร์คโยกเป็นวันอาทิตย์ ขณะที่เกมพบยูงทองเพราะทีมจากแดเนียลฟาเก้ เพิ่งเตะบอลลีกวันพฤหัสจึงต้องพบยูไนเต็ดวันอาทิตย์เช่นกัน โปรแกรมพรีเมียร์ลีกอังกฤษกลางสัปดาห์ระหว่างธันวาคมถึงมกราคม ยูไนเต็ดเปิดบ้านพบเวสต์แฮมวูฟและเยือนเบิร์นลีย์ การพบนิวคาสเซิลก็ลงบ็อกซิ่งเดย์ ยี่สิบหก ธันวาคมทริปล่องไปดวลแอสตันวิลล่าก็ส่งท้ายก่อนเทศกาลคริสต์มาสเตะวันอาทิตย์ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเวลาท้องถิ่น เพื่อนตะลึงรูนเผยรวยและสัญญาสุดท้ายกับผี เวนรูนี่เปิดเผยมูลค่าสัญญามูลค่าสูงสุดที่เขาเซ็นสัญญากับแมนยูไนเต็ดซึ่งทำให้อดีตเพื่อนร่วมอาชีพถึงกับพูดไม่ออก ในการพูดคุยที่น่าจับตามองเกี่ยวกับข้อตกลงสำคัญสำคัญที่เกิดขึ้นในช่วงที่พวกเขายังเป็นนักเตะ การยอมรับอย่างน่าตกตะลึงของรูนี่ทำให้แกรี่เนวิล เจมี่คาราเกอร์ เอียนไรท์และรอยคีนต่างตกตะลึงจนต้องเงียบไป แม้คนจำนวนไม่น้อยมองว่ารูนี่มีความสามารถและยังคงมีความสำคัญต่อแมนยูไนเต็ดและทีมชาติอังกฤษอย่างต่อเนื่อง จนสามารถคว้าเงินก้อนโตกลับบ้านได้ แต่ความแตกต่างนี้เมื่อเทียบกับตำนานฟุตบอลคนอื่นๆของเขานั้นน่าจับตามองเหตุผลน่าจะมาจากการลงทุนที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในลีกสูงสุดของอังกฤษ ขณะที่เขากำลังใกล้จะสิ้นสุดอาชีพการค้าแข้ง ในปี สองพันสิบสี่ อดีตกัปตันทีมแมนยูไนเต็ดได้เซ็นสัญญาระหว่าง ในปี สองพันสิบสี่ อดีตกัปตันทีมแมนยูไนเต็ดได้เซ็นสัญญาระยะเวลา ห้า ปีครึ่ง และมีรายงานว่าได้รับค่าจ้างรายสัปดาห์ สามแสน ปอนด์ ข้อตกลงดังกล่าวซึ่งรวมถึงสิทธิการค้าและภาระผูกพันในฐานะทูต หลังจบอาชีพการค้าแข้งของเขาดูเหมือนจะเป็นข้อตกลง มูลค่า สิบเจ็ด ล้านปอนด์ที่นักเตะวัย สี่สิบ ปีถูกอ้างอิงถึง เมื่อเนวิลถามถึงสัญญาที่ใหญ่ที่สุดของเขา อดีตกัปตันทีมแมนยูไนเต็ดยังคงเป็นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของสโมสร โดยยิงไป สองร้อยห้าสิบ ประตูจากการลงเล่น ห้าร้อยห้าสิบเก้า นัดตลอด สิบสาม ฤดูกาลที่โอลด์แทฟฟอร์ด รูนี่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก ห้า สมัย แชมเปี้ยนลีก หนึ่ง สมัย เอฟ เอ คัพ หนึ่ง สมัย ลีกคัพ สาม สมัย และยูโรปาลีก หนึ่ง สมัย ถึงกระนั้นการเปิดเผยเรื่องนี้ทำให้บรรดากูรูของสติ๊กทูฟุตบอลต่างตกตะลึง โดยเนวิลได้พูดติดตลกว่าตอนนี้เขาหวังว่าจะได้ใช้เอเย่นต์ระหว่างการเจรจาสัญญากับสโมสรก่อนหน้านี้ในการพูดคุยเนวิลได้เปิดเผยเกี่ยวกับสัญญาบางส่วนของเขาเองตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีกับแมนยูไนเต็ด และดูเหมือนจะตระหนักได้ด้วยความช่วยเหลือจากคาราเกอร์ว่าเขาได้รับค่าจ้างต่ำกว่าที่ควรเป็นอย่างมาก อดีตกองหลังรายนี้ได้รับเงินเดือนพื้นฐาน หนึ่งจุดเจ็ดห้า ล้านปอนด์เพิ่มขึ้นเป็น สองจุดสองห้า ล้านปอนด์ ซึ่งต่างจากเงินเดือนที่อดีตเพื่อนร่วมทีมจะได้รับภายหลังอย่างมาก เงินไม่เคยเป็นเป้าหมายหลักสำหรับผมเลยเนวิลกล่าวในรายการ Stick to Football ผมไม่เคยกังวลเรื่องเงินเลยสักครั้ง ผมแค่คิดว่าถ้าผมสามารถเล่นให้ยูไนเต็ดจนจบอาชีพตอนอายุ สามสิบห้า หรือ สามสิบหก ปี ผมก็รู้ว่าผมโอเค ตอนที่พวกเขาเสนอสัญญาให้ผม เจ็ด ปีด้วยเงินที่น้อยกว่า มันดีกว่าการเซ็นสัญญา สี่ ปี ด้วยเงินที่สูงกว่า ผมคิดอย่างรอบคอบเสมอ คาราเกอร์เปิดเผยว่าสัญญาที่ใหญ่ที่สุดของเขามีมูลค่า สาม ล้านปอนด์ โดยรายได้ส่วนใหญ่มาจากโบนัสตามผลงานหลังลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปี สองพันห้า ขณะเดียวกันคีนกล่าวว่าในช่วงพีคของเขาเขาได้รับเงินประมาณ ห้า ล้านปอนด์ ซึ่งมากกว่าเนวิลมาก เพราะเขาเป็นผู้เล่นที่ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัด แต่อดีตกองกลางรายนี้ยืนยันว่าค่าเหนื่อยของเขายังถือว่าน้อยเมื่อเทียบกับเกมฟุตบอลสมัยใหม่ แม็กโทมิเนหลังออกจากแมนยูเห็นแล้วอดเสียดายไม่ได้ ขอขอบคุณบทความจากบอบู เรื่องของเรื่องมีอยู่ว่า หนึ่ง ผมเห็นสกอตแม็กโทมิเนกระโดดตีลังกาฟาดลูกฟุตบอลเข้าไปตุงตาข่ายในเกมคัดบอลโลก ที่ทีมชาติสกอตแลนด์เอาชนะเดนมาร์ก สี่ต่อสอง เมื่อวันก่อนแล้ว ก็อุทานในใจว่าแม่จะโวย เพราะคนที่จะยิงได้ในลักษณะนี้มันต้องเป็นยอดดาวเตะลีลาผาดโผนเท่านั้น ตัวอย่างเช่นคริสเตียโนโรนัลโด แกเรตเบล และเวนรูนี่อาเลฮันโด กานาโชก็เคยตีลังกายิงแบบนี้เข้าประตูนะครับ แต่ยังไม่ขอนับเป็นยอดดาวเตะด้วยเหตุผลส่วนตัว ฮ่าฮ่าฮ่า สอง มันเป็นเรื่องยากที่จะปฏิเสธ คือนับตั้งแต่ถีบตัวเองออกจากเครื่องแบบปีศาจแดง ดาวเตะชาวตาตันผู้นี้ก็มีความเจริญก้าวหน้าในอาชีพการงานมากขึ้นจริงๆ นอกจากจะคว้าแชมป์เกาโชเซรากับนาโปลีเมื่อฤดูกาลที่แล้ว แม็กทอมยังอหังการถึงขั้นคว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมในลีกสูงสุดของอิตาลีล่าสุดยังช่วยให้สกอตแลนด์ได้เข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายฟุตบอลโลกเป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบเจ็ด ปี คิดเอา สาม เท่านั้นไม่พอนับตั้งแต่ย้ายบั้นท้ายไปเป็นลูกทีมของอันเจโรคอนเต้ อดีตลูกกรอกขนองผู้นี้ก็ถล่มตาข่ายอย่างสนุกสนาน ฤดูกาลที่แล้วเขาทำได้ถึง สิบสอง ประตูบนเวทีเกาโช ผิดกับตอนเป็นผู้เล่นของแมนยูไนเต็ดที่ไม่เคยกระทุ้งตาข่ายในพรีเมียร์ลีกได้มากกว่าฤดูกาลละ เจ็ด ประตู เคล็ดไม่ลับคือการเปลี่ยนตำแหน่งไปเล่นเป็นหน้าต่ำเหตุเพราะแม็กทอมเป็นผู้เล่นที่สอดตัวเข้าไปในพื้นที่ว่างพอๆกับหาจังหวะในการเผด็จศึกได้ดี สี่ อันที่จริงกุนซือที่ค้นพบว่าดาวเตะวัย ยี่สิบแปด ขวบผู้นี้เหมาะกับตำแหน่งหน้าต่ำมากกว่ามิดฟิลด์ตัวรับ คือเอริกเทนฮากนะครับ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ พี่แกจับสกอตแม็กโทมิเนไปเล่นเป็นตัวบน บทบาทหน้าที่ไม่มีอะไรมากกว่าหาจังหวะเก็บตกแล้วทะลวงตาข่ายให้สิ้นซาก ปรากฏว่ามันเป็นฤดูกาลที่เขายิงให้แมนเต็ดมากที่สุดคือ สิบ ประตูในทุกรายการ แต่เพราะไม่ใช่ตัวหลักและไม่อยู่ในแผนการทำทีม หลังจบซีซั่นจึงถูกปล่อยไปอยู่กับนาโปลีในราคาแค่ ยี่สิบห้าจุดเจ็ด ล้านปอนด์ สวนทางกับมานูเอล อูการ์เต้ที่เข้ามาแทนในราคา สี่สิบสองจุดหนึ่ง ล้านปอนด์ ห้า ในฐานะของผู้มีจิตศรัทธาในปีศาจแดงขอสารภาพตามตรงครับว่าตอนที่แมนเต็ดปล่อยสกอตแม็กโทมิเนออกจากทีม ผมไม่รู้สึกเสียดายอะไรมากมาย ด้วยคิดว่านักเตะที่ย้ายมาใหม่น่าจะมีคุณภาพและความเหมาะสมที่มากกว่า พอเห็นไอ้แม็กในตอนนี้แล้วมันก็อดเสียดายไม่ได้ เพราะต่อให้รูเบน อโมริมจะเลื้อยตูดมาเป็นพ่อใหญ่แห่งโอลด์แทฟฟอร์ด คนใหม่พลางปรับระบบการเล่นเป็น สาม สี่ สอง หนึ่ง ซึ่งย่อมไม่เหมาะกับหน้าต่ำอย่างเขาแน่ๆ แต่ถ้าคุณพี่เขายังฝังหนอกอยู่ในโรงมหรสพแห่งความฝันต่อไป บางทีแมนเต็ดอาจไม่จำเป็นต้องวอดวายไปกับกองหน้าตัวเป้าคนใหม่ ก็เป็นได้ หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ